กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียง ทอง Channel อีกแล้วพี่น้องวันนี้ก็ พบพ้อกับบ่าวเตียงตอนบ่ายๆเนาะบ่าวเตียงก็ มีคนแนะนำมาหั้นแหละพี่น้องคนอยู่ในบ้านดงมะเงียวหั้นแหละเพิ่นแนะนำมาว่า มีครอบครัวหนึ่งหรือว่าสองตายาย สองลุงแม่ป้าหั้นแหละ ลุงกับแม่ป้าเพิ่นอยู่ แบบมันบ่มีเรือนชานอยู่บ่มีที่อยู่บ่มีอิหยังแหละ มาขออาศัยดิน ในสวนอ้อยเขาอยู่ แล้วก็ปลูกกระต๊อบอยู่หั้นแหละพี่น้องก็คือทางหน้าบ่าวเตียงหั้นแหละบ่าวเตียงก็มาฮอดเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็สิ เข้าไปถามเบิ่งเพิ่นแล้วก็ บ่าวเตียงอาจจะช่วยเหลือเบื้องต้นเนาะคือ เคสที่ผ่านๆมาหั้นแหละพอได้เอาเงินมาให้เพิ่นซื้อข้าวซื้อน้ำกินพี่น้องแต่ แต่ก็เดี๋ยวสิไปถามเบิ่งว่าความเป็นไปเป็นมามันเป็นจั่งใดพี่น้องเพิ่นจั่งมาอยู่แบบนี้อยู่จั่งซี้เนาะ โอเคไปเดี๋ยวไปเบิ่งไป รับชมพร้อมๆกันเลยพี่น้อง เนาะนี่แหละเรือนเพิ่นก็ หม้องเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย อื้อหือนี่ก็มีแต่สวนอ้อยเด้อพี่น้องเอ้ย
สวนอ้อยพี่น้องอยู่สวนอ้อยเพิ่นดึงมากเลย
อืม สำบายดีแม่ป้า
โอ้ยสวัสดีค่ะ
โดยสบายดี
โอ้ย
เอ่อจะอยู่กับไผเนาะนี่
น้อยอยู่กับอันพวกน้อย
อยู่สองคนบ่
โดย
โอ้
บ่มีไผลูกหลานก็เขาก็อยู่เฮือนเขาสร้างเขาหัก ก็เขาก็บริกุ้มในกลางเขาอืดอยากอยากพ่อแม่พาทุกข์พายากขนมบ่มีให้มีนา
โอ
ก็หากินไปลูกเต้าก็บ่มีไผเว้ากับไผหากินซำปูเลี้ยงปูหอยเลี้ยงหอยขน้อยก็หากินไปซำนี้แล้วบ่มียาเอ้ย
้ โดยโดย นี่สบายดีพ่อตู้
นั่งตึกเจือแล้วก็บอก
อืมสบายดี
โอ้
จบ เออนั่งตึกเจือ
โอ้ยบ่นั่งก็นั่งก็ได้ดอกพ่อตู้เอ้ย
นั่งนั่งก็ได้นั่งลง
เอ้ยนั่นนี่
เออไปนั่งขี้ดินเนาะ
อืมได้ยาขน้อยได้ว่านั่งขน้อย
พ่อตู้ชื่อหยัง
สาธุ
พรชัย
คือพรชัย
โดย
โดย
แม่ตู้เด้อซั้น
ไปตู้แม่แกสอน
แม่ไกสอน
โดย
โอ้เป็นหยังจั่งได้พากันมาอยู่นี่เนาะ
ทุกข์ยากบ่มีกินมีอยู่นี่แล้วย่าเอ้ยอยู่ในบ้านในเมืองก็บ่มี
โอ้ยก็มันบ่มีนี่แหละ บ่มี มาใช้อันพวก
มาอาศัยผักหลัดที่เพิ่นเบิ่งพอได้กินข้าวกินน้ำนะเพิ่น
หลัด หลัดนี่แหละ มันกินข้าวกินน้ำกิน
อันนี้ก็คือดินรัฐบ่นี่ฮะ
ดินลาดละอยู่
หลัดได้
อื
ไปขน้อยก็พอได้กินน้ำเพิ่นน่ะแล้วเพิ่นน่ะดึงมาอยู่ในนี่แหละแม่ป้าเอ้ย
ม นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือดินรัฐดินหลวงในขออาศัยเพิ่นอยู่เนาะ
โดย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 อาศัยเพิ่นอยู่
โดยหินดินดอนตอนหยากก็ขน้อยบ่มี
อาศัยเพิ่นอยู่คือดอก
อื
อาศัยมากินน้ำเพิ่นอยู่น้ำเพิ่นกัน
ม ข้าวน้ำซ้ำปลาเอาใช้กินแต่ละมื้อ
ซื้อกินเถื่อ
เงินออกมาแล้วก็
เถื่อโลเถื่อใดหันแล้วลางเถื่อก็
หากินได้ไปซื้อ
สาวทำชิปซื้อมากินขน่อย
อื ม เจ้าเจ้าเจ้า
บ่มีขะน้อยบ่มี
อาแม่อายุจักปีแล้วเนาะพ่อตู้
หกสิบห้า
หกสิบห้าแม่ตู้เด้
ขะน้อยเจ็ดสิบ
เอ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบสี่ปี
อ เจ็ดสิบสี่อ๋อเจ้าหลายกว่า
โดย หลายกว่านี่จนซ้ำน้องชายขะน้อย
โอ
ขะน้อ้ยนี่เป็นมัตบาจำเป็นเอื้อย
ขอโทษเด้อคือว่าตาก็บ่เห็นหุ่งนำบ่
ตาก็บ่เห็นหุ่ง
เออบ่เห็นหุ่งนำได้
ขะน้อยเออว่าขอโทษนำขะน้อยปลูกอ้อยไปปลูกอ้อยจังสองสามคนผู้ชายขะน้อยละไปความทุกข์ความยากย่าเอ้ย
โดย เจ้า
สาวโตอ่อนอ้อยลงจิตผูกเอาลงในพื้นมันทางตาขะน้อย
อ
ลูกคือขะน้อยก็ตาบอดเขาเจาะออกเลยมันบ่มีหยังมันเน่ามันนั่นเบิดขะน้อยเขาเจ้าให้ไปควัดให้ไปปาดขะน้อยก็บ่ไปมันเสียมันตายแล้วยังแต่เบื้องนี้เขาบ่ที่ทำรถกตาขะน้อยเลียวไปเบิ่ง
ื ม ยังบ่ได้เห็นหยังบ่
บ่เห็นหุ่งเห็นแต่เบื้องเดียวนี่นี่นี่
เห็นข้างเดียว
เห็นแต่ข้างเดียวนี่เบื้องนี่เห็นบ่
โอ้ต้องต้องใส่แว่นตลอดบ่
ใส่แว่นก็ขะน้อยอยากใส่แว่นตาดำมันจะขึ้นอยู่บ่เห็นบ่อยากอายคันแว่นตาดำกล้องดำๆมันคะแน่เห็นหุ่งอยู่หักคล้ายๆเนี่ยมันบ่เห็น
โอ้
คล้ายชาติคละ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 โลกขะน้อยจะเฮ็ดไปหลายๆขะน้อยน่ะอายตา
เจ้าเจ้าเจ้า ลูกเต้า บ่มีบ่หรือจั่งใด
ลูกเต้าก็มีอยู่หักบ่ม
มีอยู่เขาอยู่เฮือนเขา
ีเขาก็ทุกข์ก็ยากยาเอ้ย
คือกันนั่นแหละ
ลูกเต้าก็มีแต่ว่าเพิ่นก็บ่มีคือกัน
เพิ่นก็บ่มีคือกัน
บ่มี
โอ้เจ้าเจ้าเจ้า
อาศัยกินน้ำพ่อน้ำแม่ลูกก็อาศัยกินน้ำลูกน้ำพ่อแม่ก็อาศัยกินน้ำลูกไผมีก็ให้กันกินขันเข้าไปก็ แม่เอ้ยจะบ่มีข้าวบ่มีลูกเอ้ยตั้งให้ถ้วยโลละมาไม่เฮ็ดกินคันเถื่อหิวก็เขาเล่นมาหาพ่อให้แม่แม่เอ้ยเฮานี่ขาดเขาเล่นก็ง่ายก็แล่นไปส่งให้เขาบ่มีทุกข์ยากคือกันนั่นแหละ
อื
คันพ่อแม่พาทุกข์พายากแล้วก็ทุกข์เบิด
ม มีลูกจักคนหั้น
บ่มี บ่มีบ่อนอยู่บ่อนเช่าเลยมันจึงมามาอยู่มาที่
ลูกสองคน
เอออยู่เจ้าน่ะคนคนบ้านใด
นี่คนนนชัน
บ้านโนนสันขะหน่อย
โอ้เจ้าเจ้าเจ้า
คนนนชัน
แล้วบัดนี้มาอยู่นี่แต่หึงแล้วบ่
ขะน้อยมาอยู่สองสามเดือน วังสงกรานต์นี่เนาะ
อื
สงกรานต์มาอยู่
ม แต่อยู่บ้านก็บ่ได้มีดินดอนตอนหญ้าบ่ได้มีบ่
บ่มีขะน้อยบ่มี
บ่มีดอก
อืมไร่นาตะกร้าบ่มีบ่
มีก็
บ่มีได้
โดย
อ๋อ
บ่มีหยัง
บ่มีหยังขะน้อยบ่มี
เจ้าเจ้า
จังว่า
สัตว์สานาสิ่งก็บ่มีหยัง
สองเฒ่า พากันไปหา
ขะน้อยพากันไปเฮ็ดกิน
รับจ้างทำงานกิน
แต่กี้คะแนเมียเห็นหุ่งพากันไปเฮ็ด
มาใช้พวกหลัดพวกนั้นพอได้กิน
อืม
จนชามตาย
อันนี้
อันนี้ก็คือรัฐเพิ่นช่วยเนาะแบบว่าช่วยให้พอได้มีหม้องอยู่หม้องอาศัยหั้นแหละ
อาศัยแต่เพิ่นผู้เดียว โดย โดย
โอ้
พอได้อาศัยกินน้ำเพิ่นนั่นแล้วเป็นห่มโพห่มไห้
ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะทางภาครัฐพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
โอ้ เพิ่นก็
มีกินมีอยาก
ดีอยู่เนาะภาครัฐเราก็ได้
ดีอยู่เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงสาธุลูกเอ้ย
ดีอยู่เพิ่นก็ดี นี่เพิ่นก็มา
อืม
เพิ่นค้ำเพิ่นชูเพิ่นให้เบิ่งให้แยง
เฮ็ดให้ให้อยู่ให้เซา
นี่เนาะพี่น้องอ่าสำหรับบางคนถามว่าภาครัฐช่วยอยู่บ่เพิ่นก็ช่วยอยู่เด้อพี่น้องอันนี้ก็เพิ่นบ่ปลูกให้นี่นะ
อืม
โดยเพิ่นปลูกให้
ทางภาครัฐบ่เพิ่นมาเฮ็ดให้
เพิ่นปลุกให้อยู่นี่แหละ
พอได้อยู่หญ้านี่ก็เพิ่นซื้อมาให้มาใส่
เออ นี่เด้พี่น้อง
ปลุกให้อยู่
นี่ก็ทางภาครัฐเฮ็ดให้กับ
โดยเพิ่นเบิ่งอยู่
นี่เด้ก็ได้ส่ำนี้พอได้เพิ่นก็ยังดีกว่าบ่มีหม้องอยู่เนาะแม่ตู้เนาะ
เออคะแนนมีหม่องอยู่ขะหน่อยว่ะ
อ
สืาธุ
มเจ้าเจ้า
คันว่ามีบ่อยู่ผู้ข้าก็สิเมื่ออยู่บ้านพุ่นแหละ
ผักลัด อยู่ดีไม่แห้งเดี๋ยวหลายบ่ให้ว่าหลายเด้อ
โดยโดยโดยตอนนี้คือต้องการก็อยากได้ข้าวอยากได้น้ำได้ไปกินเนาะ
ป้า
โดย
โดย
แนวคบแนวกินนั่นแหละเนาะโอ
โดยเงินคำก็บ่ม้
แม่นแหละ
ยเงินคำกำแก้วก็บ่มี
ีนะ
คันได้ก็โดนสองสามวิสองสามวิเธอนึงเธอสอง
ตอนนี้ เท่าใดเพิ่นให้น่ะแม่ตู้
เธอละห้าแสนหักผู้เดียวขะน้อยก็บ่ได้
โอ้ยห้าแสน
ห้าแสนน่ะคนเดียว
คนเดียวแต่เก่าขน้อยได้อันนี้บ่ได้
คนเดียวนี่ผู้ข้าอยู่ผู้เดียว เมียบ่ได้ได้หยัง
ยังบ่ทันมีอันนั้นเพิ่นเว้า
กลางคืนก็ผู้ข้าเฮ็ด
เฮ็ดกลางคืนกลางเว้นบ่ได้อยู่และเฒ่านี่เฮ็ดกลางคืนก็งอมเสียหญ้า
เฮ็ดเวียกให้เพิ่น เสียหญ้าอ้อยให้เพิ่นกลางค่ำกลางคืนกลางเว้นเพิ่นเฮ็ดบ่ได้มันร้อน
ได้เทื่อแสนเทื่อสองเพิ่นให้พอได้ซื้อข้าวกินปลาแดกแป้งนัว
พอได้ กินประจำวัน
อ๋อ
แต่ละมื้อ
ขน้อยก็คันสิไปหาเฮ็ดผักเก็บผักหาหน่อไม้ก็พอได้หาขน้อยบ่เห็นหุงเพิ่นแล่นไปหา
ไปเดียวเห็นไกลบ่ส่ำส่ำเรานี่เห็นบ่
นี่ขน้อยเลี้ยวเห็นภาคทางนี่ว่าลักษลาวนี่
อ๋อส่ำนี้
แค่นี้แหละ คือว่างัวควายไปไล่โคมควาย
อื
ขน้อยบ่เห็นหุง
มส่ำเรากับเจ้านี่เห็นกันอยู่เนาะ
เห็น
โดยโดยโดย
เข็มกับขน้อยตะกี้แง่ได้บ่อยากเห็นหลักมุมเบิ่งลายมือกับบ่อยากนั่น
บ่ได้อันนั้นบ่แม่ตู้บ่ได้ไปรักษาอยู่บ่หรือจั่งใด
รักษาก็เพิ่นก็บอกอยู่กันไปกับเพิ่นเบิ่งเพิ่นช่วยอยู่ขน้อยหักบ่มีเงินไปนำทางขน้อย
มันบ่มี บ่มีเงินไ
อื
ไปกับไปหา
ป
ม
เพิ่นก็สาธุภาครัฐกับเพิ่นเบิ่งอยู่หักขน้อยหันบ่มีเงินไปนำทางกินอยู่เด้ลูกผู้ไปนำกะ
ถ้าสิไปโรงหมอก็ภาครัฐเพิ่นก็ช่วยอยู่แต่ว่าหากเจ้าน่ะบ่มีเงินค่ารถค่าเรือไปว่าซั่นซะ
แม่นค่ารถค่าเรือขน้อยบ่มีค่ารถค่าเรือหั่นแหละค่ากินค่าอยู่เฮาหั่นแหละ
โอ้
ไปกับเพิ่นเบิ่งอยู่ขน้อยก็ตามได้ยินเพิ่นเว้าก็ได้ยินไปแม่แม่เฒ่าเพิ่น
ถ้ามีคนช่วยค่ารถค่าเรือไปนี่เจ้าสิไปบ่
ขน้อยก็พอไปก็ไปคันบ่มีโควิดขน้อยก็อดไปนี่แหละพังไปนี่แหละ
โดย
ขน้อยบ่มีคันได้แสนหนึ่งพอเอ้ยจะพาก็ไปโรงหมอแหน่
แต่ลางเทื่อมีคนอยากช่วยเรื่องค่ารถค่าลา
ไปในใดแม่เอ้ยพอได้ซื้อข้าวกินแล้วก็ยาขาดไปวิทย์ไปก็หยาดไปซิ่งไปพอได้กินได้อยู่แล้วก็ยาแล้วก็อดไปหิวไปเจ็บตาไข้ก็ซื้อยามาปินมาปัวกันดำแพงนำได้ไปซักยาเทื่อละเข็มละได้แล้วก็ยาไปอดไป
อ๋อเจ้า
น้อยก็ทำนั่นแล้วย่าเอ้ยปูกินปูกินเลี้ยงปูหอยเลี้ยงหอยเบิ่งกันทำนั่นแหละก็น้อยก็ซ้ำที่เฮ็ดที่สร้างไปก็ไปบ่ได้
มันอันละอันที่ว่าตาเจ้าหั้นแต่หึงแล้วบ่ที่เป็นตามันว่าที่อันอ้อยแทง
เพิ่งเติบได้
เฮิงเติบแล้วสองปีสามปีได้ได้ขน่อย
หั้นที่ยอดอ้อยแทง อ๋อ
สองปีสามปีแล้วแต่โรงงานเขามาตำอิฐหันยังดีอยู่
แม่น
โดยบัดนี้แหละไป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 ปลูกอ้อย
ไปปลูกอ้อย ปลูกอ้อยแล้วก็น้อยแล้ว
อ้อยทางตาบ่
ปลายอ้อยหันปลายลำเหลมหันเอาขึ้นนั่นนี่พอดีมันทางแล้วก็สะดุดตายไปเลยลูกเคยหันเจ้าหน้าตาออกเจาะออกเลย
ปลายอ้อยนะโอ้ ลูกเขยแม่หั้นจนได้เอาตาออกอัน
ลูกเคยแม่เจ้าหน้าตาออกคนยังนุ่มๆอยู่
ปลายอ้อยทางหั้น อื
ซ้ำอันหญ้านี่แหล้ว
มเจ้าเจ้าเจ้า
ควัดออกเลยแม่หันไห้ห้องท้องแตกเอาตาลูกออกควัดทิ่มแล้วยังตาเดียวหลกลูกเดียวเบื้องกุ้งกับวากอยู่
โอ้ เจ้าเพิ่นก็ปลูกอ้อยคือกันนี่เนาะ
เพิ่นก็ปลูกอ้อยอันใดก็ครอบทุกเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเขาก็ดี จักอยากหายน้ำลูกเคยจักอยากหายน้ำตัวเองวุ่นวายจะตายแต่ความทุกข์ความยากย่าเอ้ยสาธุ นั่นแหละก็น้อยเว้า
โดยโอ้
ผักหลัด
เนาะก็
ลงมาดีกว่าผู้ขาที่สาธุเป็นหลวงพ่อให้ให้เบิ่งให้แยงผู้ขา พอได้เพิ่งพาอาศัย
โดยโดย
คอยอย่าแล้วเหมือนน้ำค่อยป่าเหมือน ป่าค่อยน้ำมาแหละ ท่าน
อื
ไปบ้านเมืองกับเพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงเพิ่นกะ
ม
เห็นเพิ่นก็เอาให้ไอ้น้องบ้านเมืองก็
อย่างน้อยก็เพิ่นช่วยบ่ได้มีข้าวมีน้ำกินก็ยังไคเนาะพอได้มีเงินไปรักษา
เออคะแน่ คะหน่อยพอได้เพิ่งพาอาศัยได้
อื
หาใจได้
มโดยโดยโดย สิเบิ่งถ่ายถ่ายเรือนแม่ป้าได้บ่แม่ตู้ได้บ่
ถ่ายได้ถ่ายได้
เดี๋ยวเด้อเราขอถ่ายอนุญาตถ่ายหน่อยเด้อ
ไปถ่ายมึงโลด
โดยนี่แหละเพิ่นก็อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
นี่แหละอยู่กันสองคนเพิ่นหั้นเด้บ่อนอยู่บ่อนนอนเพิ่นก็ ฝนตกมันบ่พาบ่นี่เนาะ
โอ้ยบ่เว้าแล้วเรื่องเปียก
บ่เว้าแล้วฟ้าทั้งหัวทั้งหยังเลยมี
โอ้
เบิดทุกสิ่ง
สารพัดแหละ
พระเปียกเบิดเด้อพี่น้องเอ้ยฝนตกนี่
เปียกกันแล้ว
หั้นเด้ เนาะโอ
มันบ่มีจัง้โอ้ยใช้อยู่นำผักละ
นี่แหละพี่น้องความลำบากลำบนเนาะเราก็ โอ้ถ้าเราอยู่ในเมืองจากในเมืองในนาเราก็สิบ่รู้เด้อพี่น้องเอ้ย
เขากล่องเลยยา บ่อยเว้าหลายพอ เว้าแต่เดียวพอ
ว่ามีคนจำนวนหลวงหลายที่ยังลำบากที่ยังขัดสนอยู่เนาะเพิ่นเว้าให้บ่เตียงฟังเมื่อกี้นี้ก็โอ้
เขากล่องแล้วบ่ต้องเว้า พระท่านยังโง่
ตาลูกเขยเพิ่นก็ต้องได้ควักออกเพราะว่า ปลายอ้อยทั่ง ตาเลาก็ตาบอดเพราะใบอ้อยทั่งพี่น้องเอ้ยเวลาไปปลูกอ้อยหั้นเนาะมันพลาดหั้นเด้พี่น้องก็เลยใบอ้อยทั่งตาเพิ่น
อืม
นี่แหละก่อนเราสิได้กินหวานๆแซ่บๆน้ำตาลนี่ก็พี่น้อง ต้อง ลำบากแลกมาด้วยชีวิตคนเนาะโอ้
นั่งอยู่ก่อนอย่าเว้าไป
พี่น้องเอ้ย บ่เตียงเห็นแล้วก็หดหู่ใจเดะ จักสิช่วยเพิ่นจั่งใดอันนี้เนาะ เอาแม่ตู้แต่มื้อนี้แหละ เราสิเอาเงินช่วยเบื้องต้นก่อนเด้อ
โดยโดย
พอได้แม่ตู้ไปซื้อข้าวซื้อน้ำกินหั้นแหละ
โดย
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวเราสิสิช่วยเพิ่นเบื้องต้นก่อนก็คือมี สองแสนกีบเด้อแม่ป้าพ่อลุงเด้ออันเอาไว้ซื้อกินหั้นแหละ
โดยโดย โดย
เอาไว้ใช้จ่ายในครอบครัวแล้วซื้อข้าวซื้อน้ำกินเด้อเป็นเงินของแม่อยู่ทางต่างประเทศพู้นแหละฝากไว้ให้
โดย
ฝากขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหน่เว้าอวยพรให้เพิ่นแหน่เว้าผ่านนี่แหละ
สาธุเด้อย่าเลยให้ได้เป็นหมโพมให้ได้พึ่งพาอาศัย
โดย
ลูกเต้าหั้นแล้วมาช่วยเหลือผู้ขาทุกข์ยากสาธุ
สาธุเนาะ
สมมุ่งมาตรปรารถนาให้ได้อาศัยไปเพิ่งมื้อหน้าเด้
โดย
มาโปรดมาภายสาธุ
อ โปรดมาผายมาเบิ่งมาแยงผู้ขา
โดยสา
ทุกข์แท้ๆย่าเอ้ยสาธุ คุณลูกคุณเต้า ให้เบิ่งให้แยงมื้อหน้าก็ดี
อ้าวขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อตู้แม่ตู้ถ้าจั่งใดก็
เจ้า สาธุสาธุสาธุ
มื้อหน้ามื้อในเราสิแวะมาเยี่ยมใหม่เด้อเจ้าเบิดทุกผู้สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อโดยโดย
โดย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  โดยสบายดีเจ้า
ก็โอเคเนาะพี่น้องเราก็ได้สัมภาษณ์เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็ อ่ะตามที่เพิ่นเล่ามาเนาะชีวิตก็ลำบากอยู่หดหู่อยู่พี่น้องเอ้ย ฝากพี่ฝากน้องไว้เนาะผู้ใดอยากช่วยเพิ่นก็เดี๋ยวบ่เตียงสิขึ้นเลขบัญชีไว้ให้ ทางเฟซทาง ไลน์ ติดต่อมาทางเฟซทาง ไลน์ ก็ได้เนาะ อ่าฝากพี่ฝากน้องไว้พิจารณาอีกเคสหนึ่งเด้อพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ